ก็ ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามกันมา ตั้งแต่ 3-4 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ ที่ทั้งกดติดตามแล้วก็สับตะไคร้นะครับ ในปีใหม่ปีนี้ก็ผมขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีเงินทองไหลมาเทมานะครับ มีกิจการที่รุ่งเรือง แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับ ในปี 2017 นี้นะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขตลอดไปนะครับ และก็ เราก็จะมาดูคลิปที่ผ่านมาแล้วกันนะ ที่ ผม ได้ทำมาในรอบ 3-4 เดือนนี้เองนะครับ ที่ผ่านของช่อง YouTube จุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ เราไปดูเลยนะครับ ในปีที่ผ่านมา มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็คือคลิป กำเนิด JuJu On Tour นะครับ คลิปแรกของผมเองนะครับ ที่ ตัดสินใจทำช่องเปิดช่อง YouTube นะครับ แล้วก็นี่เป็นคลิปแรกของผมเองนะครับ ในชื่อของ JuJu On Tour นะครับ คลิปแรกเลยนะครับ ก็คือคลิปปลาแซลมอนย่างนะครับ อันนี้ ผมก็ย่างอยู่ที่บ้าน กับ 2 คนกับแฟนผมเองนะครับ ดูอันนี้นะครับ ซึ่งสมัยตอนคลิปแรกๆนี่ผมก็ยังตัดต่อไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นจุดกำเนิดนะครับ ให้ผมอยากทำช่อง YouTube มาเรื่อยๆ ครับนี่คือคลิปแรกของผมเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก EP นึงนะครับที่ผมได้ไปตามล่าหาปูทะเลนะครับ เป็นปูทะเลที่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถึงก็ต้องดำน้ำลงไปเอาเพื่อมันอยู่ในรูครับ ทั้งโดนหนีบ ทั้งได้เลือดทั้งอะไรนี่นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ที่จะต้องนำเสนอ ในการหาปูทะเลมานะครับ เพื่อให้เราได้ดูนะครับ ถึงแหล่งที่มาของการได้ปูมานะครับ นี่คืออีก EP หนึ่งนะครับ ที่ภาคภูมิใจนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับ แสนซับฉลองแสนซับนะครับ ของพี่เสกนะครับ หรือหม่อมถนัดแดกนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งทริปที่ผมประทับใจมากนะครับ เพราะว่าได้ลงเรือยอชต์ไปเที่ยวกันไปฉลองกันนะครับ กับลูกพี่ใหญ่ของผมเองนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่ผมภาคภูมิใจมากนะครับ ไปตกกุ้งแม่น้ำบางปะกงนะครับ กับไต่กบนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตกกุ้งนะครับ เพราะว่า แกมีหมายแล้วก็มีกำของแกเป็นส่วนตัวเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ กุ้งไซส์นี้เป็นกุ้งที่ไซส์ใหญ่มากนะครับ ผมก็เพิ่งเคยตกครั้งแรกเหมือนกันสำหรับกุ้งแม่น้ำที่บางปะกงนะครับ ก็ไปแล้วก็ประทับใจมากนะครับ กับไต่กบคนนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตกกุ้งแม่น้ำบางปะกงนะครับ ใหญ่จริงๆครับ อันนี้ก็เป็นผลงานรวมนะครับของผมเอง ตกมานี่นะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ปนกันนะครับ10 กว่าตัว
แล้วก็อันนี้
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ตัว
เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมภาคภูมิใจมากนะครับ ก็นำเสนอวิธีการหาปู ส้มตำหรือปูเค็ม หรือที่เรียกกันปูสแหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กว่าจะได้ตัวมาแต่แรกก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เหนื่อยหาสถานที่แล้วก็ทำกระป๋องดักปูนะครับ เพื่อให้ได้เห็นช็อตนี้เลยนะครับ ตั้งกล้องแล้วก็เฝ้ามองมาตลอดนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ซึ่งสมัยก่อน ผมก็เคยทำแบบนี้ สมัยเด็กๆ ผมก็เคยดักปูแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็มาย้อนวัย มาย้อนวันเวลาให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ภาคภูมิใจอีกหนึ่งคลิปครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมชำนาญมากนะครับ คลิปนี้ก็คือเกี่ยวกับพวกเรื่องปูครับ
ปูไซส์นี้ก็ประมาณ
ปูทะเลปูม้าอะไรนี่ผมจะชำนาญมากนะครับ
น่าจะ ครึ่งโล
แล้วก็ รู้รายละเอียดรู้พฤติกรรมรู้แหล่งที่อยู่อะไรของมันนี่มากนะครับ
ไซส์นี้ ประมาณครึ่งโลนะครับ ส่วนดูกระดองมันนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู
อันนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วนะครับ
สังเกตเปรียบเทียบนะครับปูสองชนิด
เก็บไว้ดูเก็บไว้เผื่อมีใครถามผมว่าพี่ปูเลือกยังไง
ปูไข่เหมือนกันนะครับแต่ก็คือปูขาว
ผมก็จะแนะนำให้เข้าไปดูใน
ที่เรียกว่าปู หรือปูแดง
EP ที่ 6 เลยนะครับวิธีการเลือกซื้อปูทะเลนะครับ
ครับมีอยู่แค่สองประเภทนี้นะครับ นี่เลยนะครับ
เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ
สังเกตเลยช่วงกระดองนี้นะครับ
ได้รับความสนใจอย่างมากด้วยนะครับคลิปนี้
กระดองช่วงนี้จะใหญ่แต่ป้านๆหน่อย
นะครับ
จะใหญ่ก้างจะเล็ก นี่นะครับก้างคู่หน้านี่ด้านหลังเรารู้เขาเป็นตัวผู้
อันนี้ก็เป็นคลิปของปูม้านะครับแนะนำปูม้า
นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวเมียนี่
ตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็เลือกซื้ออย่างไรนะครับ
ตาตัวเมียนี่
คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆครับ
สีน้ำตาลก้านไปก้านจะแดงแดงเข้มนะครับ
ผม
นี่มองจากด้านหลังก็รู้เหมือนกันครับว่าตัว
ภูมิใจนะครับที่ได้ถ่ายนำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดวิชาให้กับ
ความเปรียบเทียบ ให้ดูเลย
สมาชิก หรือว่าให้กับคนที่เข้ามาดูในช่อง
ตัวผู้สีน้ำเงินตัวเมียสีน้ำตาลนะครับจำเอาไว้
YouTube ของผมเองนะครับ ได้รู้นะครับว่าเทคนิคการเลือกเทคนิคการดูอย่างไรไม่ให้โดนแม่ค้าพ่อค้าหลอก
ตัวเมียก็จะเหมือนเดิมครับกระปิ่นจะบาน
ในการซื้อนะครับ
บานใหญ่นะครับ
ภูมิใจจริงๆครับคลิปนี้
นี่ตัวเมีย ชัดเจนมากหนึ่งก็คือ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมภูมิใจนะครับแต่ว่า
ขาววังนะครับก็คือแชบ๊วยวังนั่นเองครับ แบบที่สองก็คือแชบ๊วยทะเลนะครับ
คนดูน้อยนะครับคลิปนี้
แบบที่สามก็คือแชบ๊วยเกษตร
ทั้งที่มันมีประโยชน์อย่างมากอย่างมหาศาลเลย
ที่เรียกกันว่ากุ้งเลี้ยงกุ้งไดนาไมต์
สำหรับคนที่ไม่รู้จักคำว่ากุ้ง
เรามาดูครับความแตกต่างเป็นอย่างไร
ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้คือแชบ๊วยวังนะครับ
ในกรุงเทพมีแต่คนหลอกว่าเป็นกุ้งแชบ๊วยแชบ๊วยแต่ละจริงๆแล้วก็คือกุ้งพันธุ์ใหม่นะครับ
แชบ๊วยวังเนี่ย ตัวมันจะใสๆแล้วก็
คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์อย่างมากแต่ว่า
หางนะครับ หางเนี่ยจะแดง
คนดูน้อยเสียใจอย่างแรงนะครับเสียใจอย่างมาก
ขาว่ายน้ำมันก็จะแดงนะครับ
คลิปนี้น่าจะมีคนดูเยอะ
ส่วน แชบ๊วยทะเลนะครับหางจะเหลืองแล้วก็ที่ว่ายน้ำจะเหลือง แล้วก็ขาเดินเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเหลืองเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่เลยนะครับ ส่วน
เสียดายจริงๆคลิปนี้นะครับ
ที่เขาเรียกว่าแชบ๊วยเกษตรก็คือตัวนี้เลยนะครับ
โดยส่วนใหญ่ก็คือจะโดนหลอกนะครับ อันนี้คือแชบ๊วยเกษตร
ตัวมันจะสีเข้มๆออกน้ำตาลนิดๆนะครับ
แล้วก็หลอกว่าเป็นแชบ๊วยแชบ๊วยแชบ๊วย แต่จริงๆแล้วมันเป็นกุ้งเกษตรนะครับ
แล้วก็บางทีอาจจะเจอสีดำแบบลักษณะนี้เลยแล้วก็อาจจะเป็นสีเหลือง
เสียดายจริงๆที่คนดูคลิปนี้น้อยจริงๆนะครับ
ตัวมันจะลื่นๆเลยนะครับ
ใน EP ที
ตัวมันจะลื่นมากเลยเนี่ย่ครับตัวมันจะลื่นๆใสๆเลยนะครับอันนี้คือแชบ๊วยที่เขาเลี้ยงนะครับ
17 นะครับกุ้งแชบ๊วย 3 ชนิด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ
โดยส่วนใหญ่ เราจะดับกลิ่นด้วยใบมะกรูดนะครับ
ที่ผม รีวิววิธีการต้มไข่ริวกิวด้วยนะครับ ว่าต้มอย่างไรไม่ให้แตกนะครับ แล้วก็ต้มอย่างไรไม่ให้คาวด้วยนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ใน EP ที่ 24 นะครับ มีวิธีการต้มไข่ให้ดูนะครับ ก็เคล็ดลับอันนี้ก็ ถ้าไม่ได้ถ่ายลงในช่อง YouTube เองก็จะไม่ให้ใครดูเท่าไหร่ครับ
เห็นไหมครับว่าลงไป ถ้าไข่มันแตกเนี่ยมันจะเป็นน้ำ
นะครับก็บอกรายละเอียดหมดเลยครับหมดไส้หมดพุงนะครับ
ตูดเลยนะครับ
ที่ผมรู้มา
อันเนี้ยถ้าไข่แตกนี่เรารู้ทันทีเลยนะเราน้ำเราไม่ขยับตัว
ผมก็จะบอกให้หมดนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดกันได้
ตอนนี้ ผมตักขึ้นเลย
ต้มไข่ริวกิวนะครับ
ตักขึ้นเลยนะครับ
เคล็ดลับเลยนะครับ เพราะว่าไข่ราคามันแพง
ตักขึ้นเลย
มันเป็นต้นทุนอยู่แล้ว ถ้าร้านอาหารเข้าไปดูหรือว่าเอาไปทำเนี่ยครับ มันคือต้นทุนครับ
ยอด
ไข่เม็ดหนึ่งก็ตกหลายหลายตังค์อยู่ครับ
ที่เป็นสีเหลืองอลามนะครับอย่างนี้อย่างกระทองเลยครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เป็นการนำเสนอ สาระของอาหารทะเลนะครับ
นี่ล็อก
ก็อันนี้ก็เป็นคลิปก็คือวิธีการทำไข่แมงดานะครับ หรือแมงดาจานนี่เองที่เขาเรียก นะครับ อันนี้ทำแบบสดๆเป็นๆนะครับ ก็ให้เห็นถึงการทำ
ล็อกออกมาแล้ว
การเอาขี้มันออก หรือว่าเส้นเมามันออกนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ ผมว่าสำคัญมาก
ตอนนี้ป้าสุ
สำหรับผมนะครับ เป็นคลิปนี้ ถ้าไม่เป็นจริงๆ หรือว่า
กรณีศึกษานะครับ
ไม่ทำอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนนี่ ผมว่ามันเกิดอันตรายได้เลยนะครับ
ขีดข้างกระดองมันออกนะครับ
คลิปนี้ คือ นี่เลยนะครับ
ค่อยๆขีด
แมงดาทะเล ใครที่ชอบกินไข่แมงดา ชอบกินอะไรนี่ก็ดูไว้
ไหว
เป็นประโยชน์และมีความรู้นะครับ
ถ้าต่อไปก็คือ
ถ้าเราไม่ชำนาญอย่าไปทำนะครับปล่อย
เราจะขูดมันออกใช่ไหมครับว่า
ให้แม่ค้าเขาทำให้ดีกว่า
เราจะขูดมันออกนะครับ
อย่าไปทำเองเลย มันจะเกิดอันตรายได้นะครับ
เราใช้ช้อนขูดใช้มือขูดได้ป่ะป้า
อันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ปลากระเบนนะครับ ฝ่าเราจะได้กินปลากระเบนนี่เราต้องโอ้โห ค่อนข้างยากนิดนึง ใช้เวลานะครับ ต้องเอาไปย่าง ผมก็ต้องเอาไปย่างก่อน นะครับ ก็อย่างเงี้ยครับเอามาย่าง ต้องย่างแบบใจเย็นๆด้วยนะครับ
คือไม่ได้
ถ้าใจร้อนเหมือนผมก็ <laughs> สิ่งที่ออกมาก็คือ ผิวไหม้นะครับ หนังไหม้ ก็ไม่เป็นไร
ดำไหม้ทั้งสองข้างเลยนะครับ
เราก็ไปขูดมันออกได้ไม่เป็นไร เราก็มาผัด นำมาผัดนะครับ ในกระทะ ผัดพริกแกงอะไรเงี้ยครับ ก็ เป็นอีกอันหนึ่งที่โอ้โหกว่าจะได้กินใช้เวลาหน่อยครับ คลิปนี้ก็ ให้ความรู้ได้ดีครับปลากระเบน นะครับ ผัด โอเคนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ สรุปผลออกมาเท่าที่ผมมีเวลา ได้ทำนะครับ ได้ทำคลิปก็คือ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ ก็ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง ว่างเว้นจาก การทำงานประจำของผมเองนะครับ ก็มีเวลาผมก็จะถ่ายทอดความรู้ให้ ถ้าไม่มีเวลาก็รอช้าหน่อยนะครับ ก็ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ เพราะว่ามันจะ เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ถ้าชอบก็ ดูนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านกันได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมเอาคนที่แบบว่าชอบแล้วกัน ผมก็จะศึกษาเกี่ยวกับพวก ของทะเลนี่ไปเรื่อยๆนะครับ จนชำนาญแล้วก็จะถ่ายทอดให้ กับ FC ของผมแล้วก็ผู้ที่เข้ามาดู ทุกคน ได้รู้นะครับ ก็จะสอนให้อย่างหมดไส้หมดพุงเลย โอเค แล้วเจอกัน 2017 นี้นะครับ สวัสดีครับ